ครับสวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับครูก๊อฟวันนี้ จะนำ การเกษตรดีๆนะครับมา แนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมทาง YouTube Channel นะครับวันนี้ครูก๊อฟจะพามาเพาะเห็ดตับเต่านะครับ วันนี้ก็ได้หมัก นะครับเชื้อเห็ด ไว้นะครับก็ประมาณหนึ่งเดือน นะครับ เชื้อเห็ดตับเต่านะครับที่หมักไว้ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการหมักเข้มข้นนะครับ นี้เชื้อของเขา นะครับ จากการหมัก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ อันนี้ก็จะผสม นะครับ ผสมกับน้ำนะครับ ผสมกับน้ำ น้ำนี่เป็นต้องเป็นน้ำจาก แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณห้าลิตรนะครับ อ่าแล้วก็ ผสมลงไปเลย นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็คนนะครับ คนเพื่อให้เชื้อ เห็ดมันแตกนะครับ เราเชื้อเข้มข้นก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะ คนให้เข้ากันนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำหมักเข้มข้นนะครับ เชื้อเห็ดตับเต่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้น เมื่อได้แล้วนะครับก็ นำมา ราด นะครับ จุดที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ จุดที่เตรียมไว้เนี่ยนะครับก็ขุด ให้เห็น รากนะครับของต้นนะครับ ต้นนี้ จะลองทดลองใส่ท่อ ของต้นมะนาวดูนะครับ มะนาวท่อ นะครับเราก็เจอรากของเขานะครับ จะประมาณนี้ นะครับก็ ตักราดลงไปเลยนะครับ นะครับ ราดลงไปเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็กลบ ดินกลบ กลบธรรมดานะครับ ถ้ามีใบไม้ก็เอาใบไม้ลงแค่นั้นเอง นะครับ นี่ก็เป็นการเพาะเห็ดตับเต่า นะครับที่ได้ผลแล้ว นะครับ ค่อนข้างสูง นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ แล้วก็ โอเคนะครับ เราก็ขุดรอบต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะครับ นะครับ เราก็ลาดรอบเลย พยายามขุดให้ เห็นรากของเขานะครับ ได้ผลค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับ ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอย่างเข้มข้นนะครับ นี้ก็เดือน ประมาณเดือน อยู่ช่วงเมษาอยู่นะครับ เทราดลงไปนะครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ กลบ นะครับ ทำการกลบ กลบไปเลยนะครับ ฟางนี้ก็จะช่วยรักษาความชื้นนะครับ สำหรับในการรดนะครับเราก็ต้องใช้ น้ำ จากแหล่งน้ำธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ห้ามเป็นน้ำประปานะครับ เพราะว่ามันจะ มีคลอรีน นะครับ เชื้อพวกนี้มันก็จะ ไม่ขึ้นนะครับ ต้องระวัง นะครับ ทำอย่างนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการเพาะเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่านั้นคือเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะแตกสปอร์ของเขาเองนะครับ พวกนี้จะขึ้น ขึ้น โดยอาศัย รากของพืชอื่นนะครับ คล้ายๆกับกาฝากนะครับ โอเค เวลาเรารดน้ำต้นไม้นะครับ เราก็จะใช้น้ำ จากแหล่งธรรมชาตินะครับ น้ำบ่อ น้ำสระ ครับ เสร็จแล้วเราก็คุมคุมคุมไว้นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด นะครับวันนี้ครูก๊อฟก็ แนะนำเพียงเท่านี้นะครับการเพาะเห็ดตับเต่า นะครับได้ผล ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วกันนะครับ นะครับ นี่ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทาง KangwalMaikami นะครับ YouTube Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ